รวยนะครับผม แล้วก็ขอให้มีความสุขมากมากๆจริงๆ อย่าเจออะไรที่มันไม่ดีใช้อย่างเดียวเลย ท่องไว้ในใจพูดออกมาก็ได้ ช่างแม่ง เย้ ดีครับทุกคน
สาธุ สาธุสาธุ
สาธุไปเลยพูดไปเลยเกิดอะไรขึ้นไม่พอใจช่างแม่งไป
อ่า
โอเค ตอนนี้ช่างแม่งก่อน ตอนนี้เลย <laughs> มาตรงนี้แล้ว
อ่ะ
เรามาถึงบทลงโทษของเราดีกว่าบทลงโทษของเราครับน้องเชิญข้างหน้าเลยครับผม
ครับ คืออะไรครับพี่ไมค์
เป็นการร้องเพลง Merry Christmas อืม We Wish You a Merry Christmas ร้อง
แต่ตะกี้พี่ไมค์พูดภาษาอังกฤษปะเนี่ยภาษาอังกฤษใช่ไหมขออีกทีหนึ่ง
เมื่อกี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
We wish you a Merry Christmas ไอ้เหี้ย
เออ
หยอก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 
เออบ้านก็อยู่สนามซ้อมได้ครับได้เอามาตรงกลางเร็วๆ We wish you a Merry Christmas เยอะ เอออย่า
แต่ว่าเรามีตัวช่วยด้วยใช่ไหมเรามีตัวช่วยด้วยนี่
เอาแบบนั้นเลยเหรอ มีตัวช่วยยังไงฮะ
ตัวช่วย
เราเรามีเพลงนำให้ก่อนได้ไหม
เออมีเพลงด้วยเปิดเพลงเลยคุณพี่ ขอเพลงเลยครับผม
มีดนตรีด้วยเหรอ
มีให้ด้วยพี่
มีฉันมี
จะได้ไม่เขิน
งั้นพี่ร้องแล้วก็
ขึ้นแล้ว
We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year ถูกป่ะ
ท่อนเนี้ยร้องไม่เป็นตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้ก็ยังร้องไม่เป็นเลย
ร่ำรวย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 
เออ นั่นแหละร้อง We wish you a Merry Christmas ไม่ใช่นะ
And a happy new year
เอาไม่ใช่
ร้องผิดช่างมันเอาปิดเพลงไป
เย้
ไม่เอาแล้ว
ใครร้องเป็นร้องแทนให้ด้วยนะฮะ
เราเล่น เรื่องมาสัก
เขาเรียกบทลงโทษใช่ไหมอันนี้
เรื่องบทลงโทษตอนแรกว่าใช้เรื่องมา
ขอบคุณขอบคุณมากที่ช่วยกันนะ ขอบคุณ
โอเคครับผมร่ำรวยร่ำรวยนะฮะอ่ะแล้วก็วันนี้เราถึงมาเดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของเรานะครับของงานนี้เลยก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับผมลูกบอลของคุณบิ๊กครับอ่านะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่บอลนะครับอ่าขอบคุณหวานใจมิวกราฟครับผม
เย่ เอาน้ำผึ้งมะนาวไหมครับผม
ฮันนี่เลมอน
น่าจะแสบคอกัน
จริงๆมาต่อกันดีกว่าเนาะอ่าก็ขอบคุณครับอ้าวครับผมเย้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผมแล้วก็งุงงิงงุงงิง
อันนั้นชื่อชื่ออะไรอ่ะ
ถูกถูกแล้วถูกแล้ว
งงงิงงุงงิงของนพเก้า
อ่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณครับพี่น้องไม่ต้องมากระพริบตาเลยเลย
โดนแน่จริงวันนี้โดนแน่
ร้าย มุงยิงดักได้นะ
<laughs> แล้วก็มาโยของอัพทุกท่านเลยครับผม ครับผม อ่าและที่สำคัญนะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะฮะทุกท่านที่อยู่ที่นี้กับเราที่เป็นกำลังใจให้เราด้ว
ขอบคุณมากนะครับ
ย
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอขอบคุณ The Body Shop ของเราด้วยนะครับฝากด้วยนะครับทุกคนนี่ข้างหลังของเราครับผมอ่ะแล้วตอนนี้อยากให้ทุกคนฝากอะไรอีกสักเล็กน้อยได้ไหมอืมฝากอะไรนิดนึงก่อนก่อนที่เราจะจากลากันไปนะฮะ
ใครใครฝากก่อน ผมเหรอ โอเคครับ ก็ฝากติดตามครับ เอ็ม วี เพลง Why You So Serious ด้วยนะครับ ผมก็
คืออะไรเมื่อกี้
เต้นมีท่าอย่างนี้ด้วย
มี อ๋อมีท่ามีท่า
อันนี้อันนี้ฟันเซ็ตใหม่แล้วนะ เริ่มดีเริ่ม
อ๋อที่ไปทำฟันสีมานะ
หล่อมาก
ได้ใส่กริลพี่ใส่กริลครับผม เอาท่อนไหนครับ
ละครละครละคร
อ๋อละคร
ละครต่อ
ละครก็
แรปโชว์
I got brand name on my t-shirt สาวๆทุกคนรู้จักผม no research เดินมาไกลเกิน no research หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนั่นนะปีเกิด yeah
ยัง อยากอยาก
ต่อไปเป็น
เฮ้ยก่อนต่อไปเหมือนแบบเพลงนี้จะไปเปิดในคอนเสิร์ตอะไรมั้งขายของนี่ขายของขายของ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีให้ผมขายใช่ไหมขายได้เลยใช่ไหมก็ขอฝากคอนเสิร์ตนะครับ Gentle Love of กับ Virtual Live Concert ด้วยครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จะมี Why You So Serious ให้ฟังกันแบบสดๆด้วยนะครับผมฝากด้วยครับ
อ่าฝากน้องชายของผมด้วยครับต่อมาครับผม
เอ้ยยังไม่ได้ฝากละครเลย
โอ้ฝากละครละครต่อต่อ
ครับก็ขอฝากละครด้วยนะครับผมมัดหัวใจยัยซุปตานะครับผมทางช่องสามนะครับฝากด้วยครับ
ขอจับแบบมือหน่อยแบบเออรูปหัวพี่แบบโอ้ขอให้งานเยอะๆขอให้งานเยอะๆบุญมันเยอะจริงๆอ่ะเราเลยพระเอกเชิญ
เรามีอะไรบอกได้บ้างวะอ่าโอเค ก็ไม่รู้จะฝากอะไรนะก็งั้นก็ขอฝากพวกเราทั้งสี่คนนะฮะกับ The, The Body Shop ไว้ด้วยนะที่ทำให้เราทุกคนได้มาเจอกันในวันนี้นะครับก็สนุกมากๆครับหวังว่าทุกคนจะสนุกด้วยนะครับ
อ่ะก็ฝากไปด้วยกันเลยแล้วกันก็ฝากก้าว
ขอบคุณมากครับ อืม
The Next Journey ไปด้วยนะครับผมก็ทำต่อไปอย่างมีความสุขยังคงทำต่อเทปหน้าถ่ายสถานะรู้ยัง
The Body Shop
ใช่พาบอกแล้วเนี่ย
อ้าวเหรอ
ครับก็ฝากด้วยครับแล้วก็เดี๋ยววันที่สี่ดูดู Gentle Love ครับเสร็จมาดูผมต่อได้นะครับ
ว่าตามครับผม เออใช่เราวันเดียวกันเลยนี่หว่า
ใช่
โอ้
นึกออกแล้วครับ
ไม่นึกออก
ก็ฝากด้วยนะครับผมยังไงก็สุดท้ายก็ขอฝากเราสี่คนเหล่านี้ด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผมแล้วผมหวังอ่าโอเคครับได้ใช่ไหมได้ฝากกันด้วยนะครับผมนะแล้วผมหวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสนุกสนานมีรอยยิ้มก่อนกลับบ้านวันนี้นอนหลับฝันดีแน่นอนนะครับผมและผมขอเป็นตัวแทนนะครับของทุกคนเลย
ขอบคุณมากครับ
Merry Christmas นะครับอ่าและพวกเรานะฮะ
ขอเป็นทำนองได้ไหมขอเป็นทำนองได้ไหม เอาใหม่อ่ะห้าสี่สามสองหนึ่ง อ่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เฮ้ยบรรทัดสุดท้ายมันจะจบแล้วมันขัดอีกแล้ว
เออ
อ่ะก็ Merry Christmas นะครับทุกคนจนกว่าที่เราจะมาพบกันใหม่นั่นเองครับเย
อ่า
้ นะครับผม
อ่ายังไม่หมดครับผม ร้องได้ช่วยร้องหน่อยนะครับเพราะสี่คนนี้ร้องไม่ค่อยได้
ไม่ได้เลย
ร้องไม่ได้เลยฮะไหนบอกว่าจะเอาโน้ตให้ไง
อ๋ออยู่ฝั่งนี้
อ่าอยู่นี่ และแล้วก็รู้ว่าคนที่จบกันไป ด้วยคำที่บอกว่าเราจะมาพบกัน